เป็นไงมีอะไรสงสัย
กับนมัสการเจ้าค่ะหลวงตาไม่ได้มีอะไรสงสัยเจ้าค่ะแต่วันนี้ที่มาก็มากราบหลวงตาแล้วก็ คือหนูจะทำความเพียรก็คือ ตีให้7 วันไม่หลับไม่นอน
ดีสาธุอนุโมทนา
นะคะ ตอนนี้หนูจะทำความเพียรตรงนี้แต่ตอนนี้หนูก็เลย การที่เราตั้งใจทำความเพียรเนี่ยหนูก็ยังเห็นว่ามันก็มีตัวเรานะที่เราจะทำความเพียร นะคะแต่สิ่งที่หนูรู้ก็ที่เห็นเนี่ยก็ทุกสิ่งทุกอย่างที่ เราจะทำอะไรก็ตามมันก็มีตัวเรา มันก็มีตัวเราซ้อนไปเรื่อยๆที่หนูเห็นแต่สิ่งที่หนูปฏิบัติอยู่ก็ปล่อยผ่านนะเจ้าค่ะ แต่บางครั้งมันก็มีบาง ปรากฏการณ์บางสถานการณ์ที่ว่า กำลังมันแรงมันก็จะอาจจะทำให้เราทุกข์ได้แต่ถ้าเราใส่กำลังสติมากขึ้นไปแล้วก็ปล่อยวางมันก็จะ มีสติ มันก็ปล่อยผ่านมันก็คลายทุกข์ไปก็เห็นแบบนี้เจ้าค่ะ นะคะแล้วก็อีกเรื่องหนึ่งที่หนูจะทำความเพียรจะถามหลวง
ผู้ปล่อยวางอ่ะผู้ปล่อยผ่านก็เป็นสังขารนี่
ค่ะ ค่ะ
ไม่เองนะผู้ปล่อยวางผู้ปล่อยผ่านก็เป็นสังขาร
เจ้าค่ะ
อย่าลืมผู้ปล่อยวางผู้ปล่อยผ่านทุกปัจจุบันขณะก็เป็นสังขารปรุงแต่ง
ค่ะมันเหมือนกับทุกความรู้สึกอ่ะเจ้าค่ะ
ใช่
ทุกความรู้สึกอย่างที่หนูนั่ง คุยกับหลวงตาเนี่ยหนูก็ เห็นตัวเราหนูก็เห็น ความรู้สึกที่เป็นเวทนาที่อยู่ในตามตัวของเราทุกส่วนเนี่ยมันยุบยิบยุบยิบเกิดดับเกิดดับหนูก็เห็นแบบนั้นแต่หนูก็ไม่ได้ทำอะไรกับมันก็ปล่อยผ่านก็เห็นมันเป็นส่วนหนึ่งร่างกายเป็นส่วนหนึ่งแล้วก็ตัวเราที่ จะไปทำอะไรจะไปปฏิบัติหรือจะทำอะไรก็ตามมันก็ยังมีตัวเรานะเจ้าค่ะ
ก็นั่นแหละก็เห็นว่ามันเป็นสังขาร
เจ้าค่ะ
เห็นเป็นสังขารสังขารสังขารส่วนใจเป็นธรรมชาติที่ไม่สังขารมันพ้นจากสังขารไป
เจ้าค่ะ ก็มีหนูมีประสบการณ์เมื่อไม่กี่วันมานี้เองนะเจ้าค่ะว่า ในขณะที่หนูทำความเพียรนั่งสมาธิเดินจงกรมในรูปแบบปกติ หนูก็มีสติรู้ตัวอยู่นะคะเราก็รู้อยู่ว่าเรามีสติรู้ตัวทั่วพร้อมทั้งตัวเราก็รู้นะคะแต่ด้วยการที่เราในขณะนั้นเนี่ยมันก็เหมือนกับตัวเมื่อเราก็เห็นตัวเราที่เรามีตัวตั้งรู้ นะคะหนูแต่ตั้งรู้ว่าเรารู้ใช่ไหมคะแต่สักพักหนึ่งมันก็ อยู่ๆมันเหมือนกับกำลังไอตัวที่เรารับรู้ไอตัวเวทนาความรู้สึกทั้งตัว ตัวเนี้ยมันก็อยู่ๆมันก็วูบหายไปแล้วมันก็ถอนขึ้นมาหนูก็บอกว่า เราก็เลยพิจารณาต่อทันทีตอนนั้นนะคะว่าอ้าวอย่างนี้ไอ้ตัวสติแม้กระทั่งตัวเราที่เป็นสติอะไรเนี่ยมันก็ไม่มีอยู่จริง นะคะหนูก็เห็นอย่างนี้ก็พยายามทำความเพียรตรงนี้ไปเรื่อยๆก็เลยตั้งใจว่าน่าจะถึงเวลาแล้วที่หนูจะ ทำความเพียรเลยแบบว่าเคยทำแล้วครั้งนึงแต่ครั้งนี้ก็อยากสัก7 วันแบบว่า เราไม่หลับไม่นอนภาวนาเดินจงกรมแบบนี้นะคะโดยที่ไม่เอาไม่เอนกายนะคะ
ก็ดี ดีแล้วดีแล้วอนุโมทนาด้วย
สาธุค่ะ แต่ตอนนี้
ให้เห็น สังขารในปัจจุบันขณะนะ
ค่ะ
อะไรก็เป็นสังขารหมดเลย
เจ้าค่ะ
ส่วนธรรมชาติของใจมันสังขารไม่ได้
เจ้าค่ะ
เห็นว่า อะไรก็ตามที่มันโผล่มามันเป็นสังขารหมดไม่มีใครไปยึดมันไม่มีใครไปยึดมันไม่ต้องมาทำกิริยาปล่อย
เจ้าค่ะ
เพียงแค่เห็นมันเป็นสังขารแล้วไม่มีผู้ยึดแล้วก็รู้
ค่ะ
ว่าใจอ่ะเป็นธรรมชาติที่สังขารไม่ได้ก็เป็นใจที่ไม่สังขาร
ค่ะ มันเหมือนมันไม่มีน้ำหนักอะเจ้าค่ะ ใช่ไหมคะ
ไอ้ ที่เรารู้สึกว่าหนักก็เป็นสังขารปล่อยวางไป
มันก็เป็นความรู้สึกทั้งหมดเลย
ใช่ใช่
นะคะ
ปล่อยวางไป
ค่ะเจ้าค่ะ
ดีแล้วตั้งใจนะ
เจ้าค่ะสาธุเจ้าค่ะกราบขอบพระคุณเจ้าค่ะ
กราบนมัสการท่านอาจารย์เจ้าค่ะ โยมอยากกราบเรียนถามนิดนึงว่า คือช่วงนี้โยมรู้สึกว่าการพัฒนาดูจิตของเราเนี่ย ดูจิตอะฮะไม่ใช่ดูจิตของเราดูจิตเนี่ย การปล่อยวางทุกอย่างเป็นสังขารนะคะ เรียกว่าก็เห็นชัดเจนใช้คำว่าชัดเจนดีกว่าเห็นชัดเจนมากขึ้นมากขึ้น
ผู้ปล่อยวางด้วยนะผู้ปล่อยวาง
ค่ะ
ผู้รู้ผู้เห็นผู้เข้าใจว่าอะไรเป็นสังขาร
ค่ะ
แล้วก็ผู้ปล่อยวางสังขารนะทั้งหมดเลยผู้รู้ผู้เห็นก็ เข้าใจทุกปัจจุบันขณะว่าอะไรเป็นสังขารนะ
ค่ะ
ขณะจิตนั้นก็เป็นสังขารผู้รู้แล้วก็ผู้ปล่อยวางก็เป็นสังขาร แต่ น้ำผึ้งยังไม่วาง จิตมันไม่วางตัวมันเอง จิตมันไม่วางตัวมันเอง จิตมันไม่วางจิต จิตไม่วางตัวมันเองแต่มันเอาจิตไปวางอย่างอื่น ไปวางอาการวางสภาวะวางสังขาร แต่จิตมันไม่ยอมวางจิต จิตมันยึดจิตมันไว้ ว่ามันเป็นผู้วางเขาแต่มันไม่วางตัวมันเอง มันต้องเห็นว่าจิตนั้นเองก็เป็นสังขาร เป็นความปรุงแต่งแม้แต่จิตที่เป็นวิสังขาร ก็ยึดมั่นถือมั่นไม่ได้พุทธเจ้าตรัสสัพเพ ธัมมาอนัตตาธรรมทั้งที่เป็นสังขารและวิสังขารไม่ใช่ตัวตน ไม่ใช่เราไม่ใช่ตัวเราไม่ใช่ตัวตนของเราสัพเพธัมมานารังอภินิเวสายะธรรมทั้งที่เป็นสังขารและวิสังขารนะจิตที่เป็นวิสังขารนะ แม้แต่ไม่ใช่ว่าจิตที่เป็นสังขารนะจิตที่เป็นวิสังขารที่ไปวางเขาหมดแล้ว แล้วมันเองเป็นความไม่ปรากฏอะไรอ่ะ ก็ยึดถือไม่ได้นะยึดถือไม่ได้แต่ โยมน้ำผึ้งอ่ะ มีความหวังความปรารถนาจะไปเอาตรงนั้น เอาจิตที่มันเป็นวิสังขาร จะไปครอบครองจิตที่เป็นวิสังขาร
โยมว่าที่ท่านอาจารย์กล่าวมาก็ถูกต้องหมดอะค่ะเพราะว่า คือความรู้สึกว่ามันมี ตัวจิตตัวใจเนี่ยคาราคาซังอะ มันยังอยู่อะค่ะ เพราะว่าบางครั้ง เหมือนกับโยมเคยรู้คือมีความรู้สึกว่ามันที่รู้เนี่ยมันออกมาจากไม่มีอะไรอะค่ะ เคยสัมผัสตรงนั้นมาหลายครั้ง
แล้วก็แต่เราก็จะไปแต่เราก็ยึดถือความไม่มีอะไร
จะไปคว้าตรงนั้นใช่ไหมคะ
ยึดถือความไม่มีอะไร
ค่ะ
เราเห็นว่ามันมีอาการของจิตออกมาจากความไม่มีอะไรไม่ยึดถืออาการของจิต แต่มันยึดถือความไม่มีอะไร
ค่ะ
ที่เป็นแหล่งกำเนิดเราไปยึดถือแหล่งกำเนิดที่ไม่มีอะไร
ค่ะ
กลายเป็นแหล่งกำเนิดที่มีที่ยึดถือได้
ใช่ค่ะ ซึ่งหมายความว่าการปฏิบัติต่อจากนี้นี่ก็คือ เพราะโยมจำได้ว่าคราวที่แล้วท่านอาจารย์บอกว่าให้ปล่อยวางทุกอย่าง
ก็ไปวางนะ ก็ไป
ก็คือว่า
วางถูกหมดอ่ะก็ไปวางถูกหมดแต่เราไม่ได้ไปวาง
ค่ะ ก็คือทุกๆอย่าง จิต
ไม่ไปวางวิสังขาร ไม่ไปวางวิสังขาร
ค่ะ
ปล่อยวางไม่ใช่มีผู้เราไปปล่อยวางนั่นคือปล่อยวางผู้ปล่อยวางเนี่ยปล่อยวางผู้ที่จะไปยึดถือวิสังขาร ปล่อยวางตัวตนของผู้ที่จะไปยึดวิสังขาร
ค่ะ เพราะมันมีอยู่หลายครั้งที่โยมรู้สึกเหมือนกับว่า มันรู้ออกจากความว่างเนี่ยแล้วตรงนั้นเนี่ยมันรู้สึกเหมือนกับว่ามันไม่มีตัวตนของตัวเองอยู่ในนั้นนะคะ
ก็นั้นแน่ไอ้ตรงนั้นเรายึดตรงนั้นไว้
อ๋อ ก็คือว่าเราเห็นเราอยากจะได้แบบนั้น
ใช่ใช่
คือหมายความว่าถ้ามันมีสภาวะแบบนั้นเกิดอีกต้องให้รู้เท่าทันตรงนั้นใช่ไหมคะ
ก็รู้อยู่ตรงนั้นแน่ แล้วก็อ่านใจตัวเองให้ขาดว่า อยากได้มันไหมล่ะ เดี๋ยวก็รู้เองเหมือนกับเราไปห้างสรรพสินค้าเนี่ย เราเดินไปแล้วเราก็เห็นของเดินไปทุกชั้นในห้างสรรพสินค้า เราจะรู้แก่ใจเองว่าเราจะอยากเราไปเห็นนู่นเห็นนี่เห็นนั่นเห็นนี่เราอยากได้อะไรหรือไม่อยากได้อะไรเลยสักอย่างเดียวเราจะรู้แก่ใจเองไม่ต้องถามใครเลย เราจะอยากได้ความไม่มีอะไรไหมล่ะ ถ้าเรายังอยากเราอยากได้ความไม่มีอะไรอ่ะ อันนั้นหรือเราอยากได้ความไม่ยึดอะไร อันนั้นแหละแสดงว่ายังมีความอยากได้เดี๋ยวมันจะออกมันจะรู้แจ้งแก่ใจว่า เราไม่อยากได้อะไรเลยทุกอย่างของที่มีน่ะแต่เราอยากได้ความไม่มีอะไร เราอยากได้ความไม่ยึดอะไร นั้นไอ้ความมีกับความไม่มีอะไรมันก็คงเป็นธรรมชาติของมันอยู่อย่างนั้นแหละเป็นของคู่กัน แต่มันหายไปพุทธเจ้าพระปัจเจกเจ้าพระอรหันต์หายไปเฉพาะความอยากได้ หรือไม่อยากได้ความมีแต่อยากได้ความไม่มี มันหายไปมันหายไปเฉพาะตัณหา จึงนิพพาน แต่ความมีก็คงเป็นความมีความไม่มีก็คงเป็นความไม่มี แต่ความอยากอะหรือตัณหาเนี่ยมันหายไปดับสนิทไม่มีส่วนเหลือเป็นนิจฉาโตปรินิพพุตโตดับสนิทไม่มีส่วนเหลือ เราจะอ่านแก่ใจเองอะไม่ต้องทำอะไรหรอก ทุกปัจจุบันขณะเนี่ยอ่านใจตัวเองให้ขาดว่ามันมีความอยากได้ หรือไม่อยากให้ความมีมันไม่มี แต่เราอยากให้มันเป็นความไม่มีแต่ถึงแม้เราจะอยากไม่อยากไอ้ความมีมันก็คงเป็นความมีเกิดเกิดดับดับที่เป็นสังขารปรุงแต่งอยู่ตลอดเวลาในใจเราแม้แต่ร่างกายเราก็ยังไม่ตายก็ต้องเป็นความมีส่วนสภาพของใจแท้ๆหรือใจบริสุทธิ์หรือจิตบริสุทธิ์เนี่ยมันเป็นความไม่มีอะไรปรากฏมันก็เป็นความไม่มีอะไรปรากฏมันอยู่อย่างนั้นแหละมันก็เป็นมันอยู่มันเป็นอมตะธาตุอมตะธรรมมันเป็นธรรมชาติที่ไม่เคยเกิดดับไม่แตกไม่ทำลายไม่มีใครทำลายมันได้มันหายไปเฉพาะคนอยากผู้ที่อยากไม่อยากได้ความมี อยากได้ความไม่มี ไม่อยากได้ความยึดอยากได้ความไม่ยึดไม่อยากได้ความเวียนว่ายตายเกิดอยากได้ความไม่เวียนว่ายตายเกิดอ่านใจตรงนี้ให้ขาด พุทธเจ้าพระปัจเจกพุทธเจ้าพระอรหันต์ทั้งหมดอะ ความมีก็เป็นความมีอยู่ขันธ์ห้าก็ยังมีอยู่ยังไม่ตาย ตอนที่พระองค์ตรัสรู้ ความไม่มี ก็คือใจแท้ใจบริสุทธิ์ความไม่มีก็มันก็เป็นมันไม่เคยเกิดไม่เคยดับไม่เคยแตกไม่เคยทำลาย แม้แต่ตอนเป็นอวิชชาอยู่ ธรรมชาติของความไม่มีมันก็เป็นความไม่มีอยู่มันอยู่อย่างนั้นแต่อวิชชาเป็นความมี อวิชชาเป็นความเกิดดับ ถ้าอวิชชาไม่เป็นความเกิดดับอวิชชาจะดับไม่ได้เพราะฉะนั้นต่อให้ยังมีอวิชชาอยู่แต่ธรรมชาติของความเป็นพุทธะ ธรรมชาติของความไม่มีอะไรปรากฏที่เป็นพุทธะเนี่ยมันไม่เคยแตกดับไม่เคยเกิดไม่เคยทำลายนะ ต่อให้มีอวิชชาอยู่ธรรมชาติของความเป็นพุทธะก็ยังมีอยู่แต่ความเป็นอวิชชามาบังมันเท่านั้นเอง โยมต้องเพิ่งอ่านใจเต็มไม่ขาดใจมีความโหยหาความหวังความปรารถนาความไม่มีความสิ้นยึด
อาจารย์ทำไมรู้หมดเลย
ต้องให้รู้แก่ใจว่าเนี่ยตรงนี้หายไม่ได้เลยพระพุทธเจ้าพระปัจเจกพุทธเจ้าพระอรหันต์ทั้งหมดตั้งแต่มีแล้วในอดีตในปัจจุบันอนาคต ล้วนได้ดับได้เฉพาะตัณหา ตอนที่พระองค์ยังมีชีวิตอยู่เนี่ยดับสังขารดับความมีของขันธ์ห้าไม่ได้ยังไม่ตายถ้าพระองค์ไม่ฆ่าตัวตาย ก็ปล่อยขันธ์ห้ามันเป็นไปแต่ใจพระองค์สิ้นยึดแล้วดับตัณหาขาดสนิทแล้ว ตัณหักขโยนิโรโทโหติ
เพราะจริงๆหลายๆครั้งโยมรู้สึกเหมือนกับว่ามันทุกๆอย่างในเนี่ยมันทุกๆอย่างที่ปรากฏมันเป็นความมีทั้งหมดเลยนะฮะทั้งตัวเราทรัพย์สินบ้านช่องหรือว่าผู้คนที่เราเจอใครต่อใครเนี่ยมันเป็นความมีทั้งหมด
ใช่ใช่ความมีก็ยึดไม่ได้
ใช่ค่ะ แต่โยมก็รู้สึก
ความไม่มีอะไรก็ยึดไม่ได้
เนี่ยแหละฮะตรงเนี้ยแหละ
เพราะว่ายังมีตัวเราไปโหยหาความสิ้นยึด
อืม
ยังอาจจะเดินไม่ขาดว่ามีความเป็นตัวตนมีความเป็นตัวเราไปโหยหาความสิ้นยึด อ่านไม่ขาดไม่ทัน โดนหลอกโดนความคิดความปรุงแต่งหลอกลวงว่ามีตัวเรามีตัวเรามีตัวเราที่จะ ไปสู่ความสิ้นยึดความสิ้นความเวียนว่ายตายเกิด มีตัวเราจะสิ้นความเวียนว่ายตายเกิด มีตัวเราจะนิพพานมีตัวเราจะสิ้นยึด มันมีความรู้สึกว่ามีตอนนี้อย่างตัวเรายังยึดอยู่ตัวเรายังยึดอยู่ตัวเรายังยึดอยู่ เราโหยหาว่าที่สุดแล้วตัวเราจะสิ้นยึด มันไม่ได้สิ้นยึดตัวเรา สิ้นยึดว่ามีตัวตนของเรามีตัวเรา แต่มันกลับในใจลึกๆมันกลับเรายังยึดอยู่เรายึดอยู่ตอนนี้เรายึดอยู่เราจะต้องเพียรปฏิบัติให้เราสิ้นยึดให้เราสิ้นยึด ความจริงอ่ะมันผิดเป็นความเข้าใจผิดเป็นมิจฉาทิฏฐิเป็นความเห็นผิดเป็นอวิชชา ความเป็นความสิ้นยึดว่ามีตัวเรามีตัวตนของเรามีแต่ธรรมชาติ ดินน้ำลมไฟอากาศธาตุวิญญาณธาตุมารวมกันเกิดเป็นขันธ์ห้าขึ้นมา สิ้นเหตุปัจจัยก็แตกดับไปธรรมดา ไม่มีความเป็นตัวตนของเราเลยแม้แต่น้อยหนึ่งนิดหนึ่งปรมาณูหนึ่ง
จริงๆโยมก็เข้าใจที่ท่านอาจารย์สอนนี่มาไม่รู้กี่ครั้งแต่พอมันถึงจุดหนึ่งนี่มันเหมือนมันตีกลับหรือเปล่าคะท่าน เพราะ
มันยังไม่สิ้นการกระทำในใจ ยังไม่สิ้นหยุดการปรุงแต่งการกระทำการพยายามการดิ้นรนค้นหาภายในใจดับสนิทคือมันดับความดิ้นรนทะยานอยากดับตัณหาคือความดิ้นรนทะยานอยากดับความปรุงแต่งความดิ้นรนความโหยหาความพยายามในใจ มันยังดับไม่สนิท ไม่ใช่เราพยายามไปดับมันถ้าเราพยายามไปดับมันก็ยังมีความพยายามต่อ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 กันไปเรื่อยๆมันรู้เท่าทันมันว่าความพยายามยังไม่ดับตัณหามันไม่ดับ มันยังดับไม่สนิท มันจะดับสนิทด้วยความรู้เท่าทันมันว่ามันมีอยู่ แล้วก็ไม่หลงไปกับมันมันก็จะดับไปเรื่อยๆ
มันมีอยู่ไม่หลงไปกับมันโอเค ค่ะ โยมเข้าใจแล้วล่ะค่ะค่ะกราบขอบพระคุณค่ะ โยมกราบเรียนถาม อีกนิดนึงนะฮะ เมื่อวันศุกร์หรือไงเนี่ยวันศุกร์ ท่านอาจารย์เมตตาส่งไฟล์พิจารณากายมาให้โยม2ไฟล์อะค่ะ โยมก็เลย อยากกราบเรียนถามท่านว่าอันนี้เหมือนโยมไม่อยากจะเข้าใจเองแล้วผิดอะ ว่านี้เหมือนกับว่าท่านต้องการให้โยมรู้สึกว่ามัน คือพอโยมคิดอะไรขึ้นมาโยมรู้สึกว่า มันเป็นการปรุงแต่งของจิตตัวเองหมดเลยอะ แต่โยมก็ไม่เข้าใจว่า ตรงนี้คือท่านอาจารย์ต้องเมตตาสอนอะไรโยมสักอย่างหนึ่งอะ
เอาปัจจุบันขณะ
เอาปัจจุบันขณะนะคะ
นี่หลวงตาสอนตอนนี้ปัจจุบันขณะก็ตรงนี้แทงตรงนี้อดีตเป็นธรรมเมา
โอเคค่ะ ค่ะ เข้าใจค่ะ
อนาคตเป็นธรรมเมาปัจจุบันติดยึดอะไรเป็นธรรมเมา
ได้ค่ะ
เอาปัจจุบันขณะ
ค่ะ
สอนปัจจุบันขณะตกกันบ้านปัจจุบันขณะ
โอเค
เอาปัจจุบันขณะ
ได้ค่ะค่ะเข้าใจแล้วล่ะค่ะกราบขอบพระคุณค่ะ
เพราะจิตคน สภาวะของจิตภูมิจิตภูมิธรรมคนเปลี่ยนไปเรื่อยแม้แต่ธรรมนั่นเองก็ไม่เที่ยง เพราะต้องเอาธรรมปัจจุบันขณะธรรมปัจจุบันขณะเพราะธรรมนั่นเองก็ไม่เที่ยงนะ มันเปลี่ยนแปลงตลอดเวลา จิตคนสภาวะธรรมมันเปลี่ยนแปลงตลอดเวลาธรรมนั้นก็ไม่เที่ยง มันต้องเอาธรรมปัจจุบันขณะ
กราบขอโอกาสค่ะหลวงตาก็จริงๆเมื่อกี้ที่หลวงตาสอนพี่น้ำผึ้งก็เหมือน สอนปุ๊กเหมือนกันใช่ค่ะ
ก็สอนปุ๊กด้วยเนี่ยใช่
เพราะว่า ความยึดถือก็อยู่ที่ความพยายาม นั่นเองใช่ไหมคะถ้าตราบใดที่ยังมีความพยายามที่จะเปลี่ยนแปลงอะไร แสดงว่าเมื่อนั้นยังมีความยึดถือ ยังมีความโหยหา ถ้าไม่ได้โหยหาอะไรก็ไม่จำเป็นจะต้องเปลี่ยนแปลงหรือต้องรักษาอะไรเพราะว่า ความเป็นเรามันไม่ได้มีอยู่ในนี้อยู่แล้วไงคะ ก็เลยไม่ได้มีอะไรสงสัยที่จะส่งการบ้านหลวงตานะคะ
อ่านใจตัวเองให้ขาด อ่านใจตัวเองให้ขาดทุกปัจจุบันขณะว่ามัน ไม่ได้ไปทำอะไร แต่อ่านใจตัวเองให้ขาดคือด้วยแต่ขณะ มันมีความแอบแฝงดิ้นรนค้นหาความพยายามความ โหยหาความสงสัยความพยายามความปรุงแต่ง เพื่อจะนิพพาน เพื่อจะเอาเพื่อให้ได้เพื่อให้เป็นนิพพานเพื่อให้บรรลุนิพพาน เพื่อให้สิ้นความยึดถือ แม้แต่ปรุงแต่งความพยายามเพื่อให้สิ้นความยึดถือมันก็ปรุงแต่งด้วยความยึดถือ มีผู้โหยหาพระนิพพาน มันก็มีผู้อยากมีตัวเราตัวตนของผู้อยากได้นิพพาน ทุกปัจจุบันขณะเนี่ยถ้ามันมีความโหยหาความปรุงแต่งความพยายามความดิ้นรนค้นหาความสงสัย ความดิ้นรนกระเสือกกระสน ด้วยความเพียรความพยายามที่เพื่อจะนิพพานเพื่อจะนิพพานเพื่อจะนิพพานให้ได้ ให้เห็นว่าไอ้รู้ให้เห็นแล้วรู้เท่าทันแล้วก็ ว่ามันเป็นอวิชชาปัจจยาสังขาราสังขาราปัจจยาวิญญาณังในปฏิจจสมุปบาท คือมันเป็นสังขารปรุงแต่งไปด้วยอวิชชาคือยึดถือเป็นตัวเป็นตนมีตัวเราเป็นผู้มีผลักดันออกมาจากความต้องการของตัวเราเป็นตัวเป็นตน จึงมีการดิ้นรนแสวงหาเอาตัวเราไปดิ้นรนแสวงหาเพื่อผลประโยชน์ให้แก่ตัวเราคือพระนิพพาน อันนี้มันเป็นอวิชชาปัจจยาสังขาราสังขาราปัจจยาวิญญาณัง ในปฏิจจสมุปบาทเต็มรูปเลยหมุนไปเต็มรูปตลอดเวลา ปฏิจจสมุปบาทได้ด้วยปัญญาวิมุตติปัญญาขั้นสูงสุด ที่รู้แจ้งออกมาจากใจในปัจจุบันขณะ ว่าอันนี้มันหมุนไปด้วยอวิชชามีกิเลสตัณหาเป็นตัวผลักดันออกมามีอวิชชา มีตัณหาเป็นตัวเป็นตนผลักดันให้หมุนไปตามกิเลส ตัณหาในใจตน ปัญญารู้แจ้งเป็นปัญญาวิมุตติออกมาจากใจความดิ้นรนทะยานอยากมันจึงจะดับลง มันค่อยๆดับลงด้วยอำนาจรู้เท่าทัน รู้แจ้งออกมาจากใจ ปัญญาที่รู้แจ้งที่เป็นปัญญาวิมุตติมันจะไม่ปรากฏอะไรเลยไม่ปรากฏกิริยาไม่ปรากฏอะไรอาการอะไรเลย เป็นปัญญาพุทธะ เป็นความรู้ ออกมาจากใจเป็นปัญญาพุทธะ รู้ทัน อวิชชาตัณหาอุปทานและรู้ทันกิเลสหมด แล้วก็ไม่หลงไปตามกิเลส ไม่ไปพยายามไล่ดับกิเลส แต่ก็ไม่หลงไปตามกิเลสไม่ยึดถือกิเลส ไม่ยึดถือธรรมไม่ยึดถือแม้แต่นิพพาน เพราะถ้ามีผู้ยึดถืออยู่ก็จะมีตัวตน อยู่ล่ำไป จะไม่สิ้นความเป็นตัวตน พอรู้ทันแล้วมันก็สงบเย็น มันจะดับความเล่าร้อน ถอนความพอใจและความไม่พอใจใดๆเสียหมดสิ้น เป็นผู้ที่ดับเย็นหรือสงบเย็น เพราะมันดับความดับไฟกิเลสไฟราคะโทสะโมหะมานะทิฏฐิ ไฟในใจมันดับหมดแล้วมันเลยสงบเย็น หรือพอดับความเร่าร้อนถอนความพอใจ ความไม่พอใจความดิ้นรนความปรารถนา ความอยากได้ความสิ้นยึด อยากได้ความสิ้นการเวียนว่ายตายเกิด อยากได้พระนิพพาน เห็นว่ามันเป็นอวิชชา เป็นกิเลสตัณหาหลอกลวงใจให้ลุ่มหลง ก็ไม่มีผู้ลุ่มหลงไปตาม อวิชชากิเลสตัณหาก็ดับหมด ใจก็สงบเย็นดับเย็น ถอนความเร่าร้อนถอนความพอใจ ความไม่พอใจใดๆได้หมดสิ้น
สาธุค่ะ
<laughs>